สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะวันนี้มาพบกับครูพรพิมลเหมือนเดิมนะคะกับรายการภาษาไทย7นาทีค่ะกับครูพรวันนี้ครูพรพิมลทองสุทธินะคะจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ <laughs> เกือบลืมเนี่ยวันนี้จะสอนอะไรนะคะวันนี้มาพบกันใน EP ที่ 33 แล้วนะคะ ในเรื่องราวของเครื่องหมายวรรคตอนจะเป็นยังไงบ้างนักเรียนคงอยากเรียนแล้วใช่ไหมก่อนอื่นครูพรพิมลขอฝากช่องก่อนนะคะคำก่อนครูพรฮับแล้วก็ช่อง Facebook ครูการ์ตูน Channel นะคะอย่าลืมไปติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปเรียนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูพรพิมลก็จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ นักเรียนขาไปรู้จักเลยดีกว่านะคะ ว่าเครื่องหมายวรรคตอนคืออะไรและใช้ในเวลาไหนนะคะ ก่อนอื่นไปรู้จักความหมายของเครื่องหมายวรรคตอนก่อนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ก็เป็นเครื่องหมายที่ใช้ในการเขียนประกอบตัวอักษรตัวเลขคำวลีประโยคหรือข้อความ เพื่อสื่อความหมายกับผู้เขียนนะคะ กับผู้อ่านเนี่ยค่ะว่าต้องการให้ผู้อ่านเนี่ยนะคะ อ่านข้อความนั้นอย่างไรนะคะ ก็จะมีเทคนิคการเขียนแล้วก็รูปแบบการเขียนแล้วก็ใช้ที่ต่างกันนะคะ ในเรื่องราวของเครื่องหมายวรรคตอนไปดูดีกว่านะคะ ว่าเครื่องหมายวรรคตอนในภาษาไทยมีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือมหัพภาคนะคะ จุลภาค ปรัสนี นักขลิขิต อัศเจรี และอัญประกาศนะคะ ยังไม่จบนะคะนักเรียนขาครูยังไม่อธิบายนะคะ ว่าแต่ละอย่างใช้ยังไง เดี๋ยวเราจะไปอธิบายแยกนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นบุพสัญญา สัญญาประกาศ ไปยานใหญ่ ไม้ยมก ยัตติพัง ไปยานน้อยนะคะ ประมาณนี้จริงๆมีอีกนะคะนักเรียนขาแต่ว่าขอยกตัวอย่างประมาณนี้นะคะในเหมาะสมระดับชั้นของนักเรียนมารู้จักอันแรกเลยดีกว่านะคะ เครื่องหมายแรกก็คือเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ เครื่องหมายมหัพภาคหรือเรารู้จักกันคือเครื่องหมายจุดนั่นแหละนะคะ ใช้เขียนหลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นอักษรย่อ และเขียนตำแหน่งจุดทศนิยมในตัวเลขนะคะ ตามนี้เลยพอจุดสอจุด9นาฬิกานอจุด ก็คือนาฬิกานั่นแหละนะคะ แล้วก็หลังตัวเลขนะคะ เช่น เวลา8นาฬิกาก็ 08.00 น.จุดนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ หรือว่าเครื่องหมายจุดนั่นแหละ นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด full stop ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ คือเครื่องหมายจุลภาค หรือเราจะเรียกกันว่าอะไรคะ ลูกน้ำใช่ไหม นะคะ ใช้เขียนคั่นหรือแยกข้อความออกจากการใช้คั่นตัวเลขนะ ประมาณนี้นะคะ เช่นเรากำลังอธิบายอยู่ว่าผลไม้มีหลายชนิด เช่นมังคุด มะม่วง ชมพู่ อะไรอย่างนี้ เราก็จะใส่เครื่องหมาย จุลภาคนะคะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ ที่เป็นจำนวนหลักพันขึ้นไป สมมติ 10,000 นะคะ เราก็จะเขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องหมายจุลภาคไปด้วยนะคะ ก็คือบ่งบอกถึงตัวเลข 10,000 นั่นแหละ ตั้งแต่ 1,000 ขึ้นไปนะคะมาดูแบบที่3นะคะ คือปรัชนีนะคะ ปรัชนีหรือเราจะเรียกเครื่องหมายนี้ว่าเครื่องหมายแบบอะไรเอ่ยนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือ question mark ในภาษาอังกฤษนะคะ เครื่องหมายปรัชนีเนี่ยใช้ในรูปแบบของคำถามนะคะ หรือว่าเธอจะไปไหนกินข้าวกับอะไรใครมาหาฉันอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นเครื่องหมายคำถามเราจะใช้เครื่องหมายปรัชนีอยู่ด้านหลังนะคะนักเรียนคะต่อไปเลยค่ะ นักขลิขิตนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าเครื่องหมายวงเล็บนั่นแหละนะคะ เครื่องหมายวงเล็บเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ข้อความเพื่ออธิบายคำที่อยู่ข้างหน้า เช่น พระเนตร พระเนตรแปลว่าอะไรตานะคะ ก็วงเล็บตา เจ้าพระยาพระคลังหน หนอันนี้ก็คือชื่อเล่นของชื่อของเจ้าพระยาพระคลังหนอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือชื่อเล่น ก็เป็นคำวงเล็บอธิบายข้อความที่อยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาเดียวกันนะคะต่อไปเลยค่ะ อัศเจรีหรือเราเรียกว่าเครื่องหมายตกใจนะคะ เราก็จะเอาไว้ด้านหลังคำอุทานใช่ไหม นะคะ เช่น อุ๊ย ว้ายตายโว้ยอะไรประมาณนี้คำอุทานที่เราเรียนกันไป หรือเลียนแบบเสียงธรรมชาติ โอ๊ย ปัง เพลง หรือว่าเสียงอะไรตุบอะไรแบบเนี้ย เสียงที่เป็นแบบ เหมือนตกใจตกใจหน่อยนะคะโอเคนะคะ ลูกต่อไปนะคะ เครื่องหมายอัญประกาศ หรือเราจะเจอในพวกนิทาน หรือพวกนิยายอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเครื่องหมายคำพูดนั่นแหละนะคะ ใช้คอมในคำพูดที่ยกมาจากที่อื่นเป็นชื่อเฉพาะหรือเฉพาะการเขียน เช่น สวัสดีครับพี่แก้วมีอะไรเรียกผมได้นะครับ แล้วก็มีการเขียนบรรยายต่อไปนะคะ ปึ๊บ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  แล้วก็จะมีคำพูดอีก เราก็จะใช้เครื่องหมายอัญประกาศคร่อมในคำพูดอีกนะคะ เราจะเจอได้ในนิทานเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายบุพสัญญานะคะ บุพสัญญาคือเครื่องหมายที่เป็นลักษณะเครื่องหมาย อย่างเงี้ย เครื่องหมายซ้ำข้อความข้างบนนะคะเราจะใช้ แทนคำหรือข้อความบรรทัดด้านบนโดยไม่ต้องเขียนซ้ำอีกนะคะ ก็คือเช่นมะม่วงกิโลกรัมละ20 บาท มังคุดกิโลกรัมละ25 บาท ทุเรียนกิโลกรัมละ60 บาท เราก็จะใช้เครื่องหมายเนี้ยแทนคำว่ากิโลกรัมละ แล้วก็จะเจอได้นะคะในเนื้อหาของเป็นคณิตศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการทำซ้ำนะคะ ต่อไปนะเครื่องหมายสัญญาประกาศนี้อันนี้คือเครื่องหมายเขาเรียกว่าเครื่องหมายขีดเส้นใต้นะคะ เขาจะขีดเส้นใต้ให้สังเกตได้ชัดเจน อาจจะเป็นถ้อยคำที่สำคัญนะคะ คือฉันไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าปัจจัย4 ถ้าขีดเส้นใต้คำว่าปัจจัย4 แสดงว่าปัจจัย4เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เราจะใช้ขีดเส้นใต้เฉพาะสิ่งที่สำคัญ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้เขาเรียกว่าไปยานใหญ่นะคะ ไปยานใหญ่ก็คือเอาไว้เขียนหลังข้อความที่ยังไม่จบ แสดงว่ายังมีข้อความประเภทเดียวกันอีกมากเลยอยู่ท้ายประโยค เราจะละไว้นะคะ และอื่นๆก็คือแบบว่าไปยานใหญ่ก็คือแบบเหมือนเราคำพูดว่า บ้านของฉันมีเครื่องซักผ้า มีตู้เย็น มีพัดลม แล้วก็ใส่ไปยานใหญ่ไปนะคะ บ่งบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของครูยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ หรือว่าบ้านฉันปลูกต้นไม้หลายชนิด เช่น มะลิ กุหลาบ ชบา บานไม่รู้โรย ตุ๊ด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  แล้วก็ใส่ไปยานใหญ่ไป คือยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ ที่ปลูกที่บ้านของครูนะคะ ประมาณนั้น ต่อไปไปยานน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบอกข้อความละข้อความให้สั้นลงเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับไปยานใหญ่เลย แต่ว่าไม่เท่าไปยานใหญ่เนี่ยก็คือยังจะมีข้อความในทำนองนี้อีกเยอะ แต่ว่าถ้าไปยานเล็กเนี่ยก็คือสามารถย่อคำพูดง่ายๆ เช่นคำว่ากรุงเทพและใส่ไปยานน้อยก็เป็นคำว่ากรุงเทพมหานคร โปรดเกล้าและใส่ไปยานน้อยหมายถึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม อุดรใส่ไปยานน้อยหมายถึงอุดรธานี นะคะ หรือมีอะไรอีกนคร ศรี ใส่ไปยานน้อย ก็คือนครศรีธรรมราชนะคะ ก็มีชื่ออีกแต่ว่ายังไม่หมดนะคะ ประมาณนั้น ต่อไปนะคะ เครื่องหมายยติพังนะคะ เครื่องหมายยติพังก็คือเครื่องหมายขีดนั่นแหละนะคะ ใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน ในคำว่าถึงหรือแสดงจำนวนสถานที่ เช่น เวลาเท่านี้ถึงเวลาเท่านี้ประมาณเนี้ยนะคะ ก็เป็นการบอกนะคะ บอกคำอ่าน บางครั้งก็เขียนบอกคำอ่าน เช่นคำว่า สมมุติคุณครูจะเขียนคำว่า ธรรมดา ครูก็เขียน ธรรมะ โทษนะคะ ธรรม ดา ก็เป็นการที่แยกคำอ่านออกจากกันประมาณนี้นะคะ จันทร์ถึงเสาร์อะไรเงี้ยนะคะ มาดูต่อนะคะ เครื่องหมายไม้ยมก เครื่องหมายไม้ยมกคือเครื่องหมายซ้ำนะคะ อันนี้ก็จะมีเราจะใช้กันบ่อยใช่ไหม แมวตัวสีขาวๆต่างๆ นานาเดินดีๆ แต่นักเรียนสังเกตนะคะคำว่านานา ไม่ใช้ไม้ยมกนะคะ เขียนซ้ำเลยคำว่านานาประมาณนี้นะคะ ไม้ยมกเราก็จะเจอกันบ่อยบ่อยมากๆเลยนะคะ อ่ะ จบการนำเสนอแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องราวของเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ที่นักเรียนเจอในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูพรพิมลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะครูพรพิมลจะพาไปเรียนเรื่องอะไรรอติดตามนะคะ นักเรียนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย